โมชิโมชิสวัสดีทุกๆท่านด้วยนะคะ อยู่ Gibpuri ในเกม Summer Project คดีปริศนาวันหยุดฤดูร้อนนะคะ ก็คราวนี้มาเล่นกันต่อเลย ต่อจากเดิมเลยดีกว่านะคะ สะสมสะสะสมยอด โอเค ไปเลย นี่ก็ต้องมานั่งวิ่งหนีกันต่อ จริงๆคลิปแคสต่อเนื่องเลยเนี่ย แต่ว่า ตัดตัดช่วงนะคะ เพราะเดี๋ยวจะไม่มีคลิปลง โอเค save ตรงนี้แหละนะ save หน้าเตาผิงแม่งประชดมันนะคะ มี เอช พี ร้อยไปเพื่ออะไรวะ โอเค ตั้งสติให้ดีๆนะคะ อย่าวิ่งเกิน อย่าวิ่งเร็วเกิน เดี๋ยวออกประตูไม่ได้นะ เดี๋ยวออกประตูไม่ได้ รู้แล้ว โอเค ใช่นี้ป่าวะ เออ ใช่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 เฮ้ย ห้องไหนนะ อ๋อเนี่ย ตรงไประหว่างนี้ตรงไปเลยนะ ฉันต้องเข้าไปซ่อนในนี้ คือกิ๊บสังหรณ์ว่าถ้ากลับห้องเดิมอ่ะ มันอาจจะเจอได้นะ ก็ไม่รู้ว่ายังไงนะ ก็เลยมาหลบห้องนี้นะ แต่จะจะยังไงก็ไม่รู้นะ โอ้แม่เสียวอ่ะ คือแบบเหมือนเราแอบในตู้จริงๆอ่ะ แล้วมันจะมีแง้มเปิดออกมา เออเออเออ เออจะ เสียงแม่งโคตรหลอนเลยแม่ง โอเค เอาใหม่ ทางนั้นไม่ได้นั้นห้องเดิมก็ได้วะ เสียงดังมาจากเตาผิง โอเค ไป ไปสิ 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 ไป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  โอเค โอเค โอ้ยใจเย็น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  Gibpuri เธอต้องใจเย็นๆนะจ๊ะ นะจ๊ะ ห้องเดิมเหรอ ทำไมต้องห้องเดิม หรือมันสุ่ม เป็นไปได้ไหมที่มันจะสุ่มแบบว่า เจอไม่เจออะไรอย่างเงี้ย ใช่ไม่ใช่ไม่รู้นะ กินน้ำแป๊บ โอ้ไม่เจออีกแล้ว ต้องไปซ่อนที่ไหนอะ เอ๊ะหรือมันสุ่มจริงๆอะ โอ้โหดูเสียงดิ เอาใหม่ เดี๋ยวนะ เอ๊ะ เฮ้ยหรือมันสุ่มจริงๆวะ เดี๋ยวขอคิดคิด รอบๆนี้ก็ไม่น่ามีห้องไหนที่เข้าไปได้นะ เดี๋ยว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  ฉันไม่รู้ว่าจัสตินไปอยู่ที่ไหน เอ้ยคริสตินไปอยู่ที่ไหน ฉันควรจะหาในบ้านก่อนนะ เอ๊ะหรือว่าเราต้องไป ห้องนี้ได้ไหม เอาไอ้นี่มันก็ไม่น่าซ่อนได้นะ เอ๊ะหรือมันสุ่ม มันสุ่มหรือเปล่า เดี๋ยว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  เอ๊ะยังไงเนี่ย อะไรเนี่ย ห้องสมุดไม่น่าได้เลยอ่ะงั้นเดี๋ยวกิ๊บจะลองไปที่เดิม ที่ซ่อนที่เดิมอีกทีนะ ดูว่ามันสุ่มหรือเปล่านะคะ โอเคมา ลุยเลยมา คือ <laughs> หนีบ่อยๆมันก็กลัวนะเว้ย แล้วเสียงแม่งหลอนน่ะ ไม่หนีหนีหนี หนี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  หนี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  เจ๊เอ๋นี่บ๊ายบายแล้วผีจ๋า ขอไปห้องนี้อีกรอบนะคะ เอ๊ะหรือเข้าไปใต้เตียงได้ ใต้เตียงได้ไหมอะ ดูอีกที ใต้เตียงได้เปล่าวะ ไปเถอะมันเสร็จมันอีกแล้ว ทำไมอ่ะ ต้องไปซ่อนที่ไหนเหรอ ซ่อนที่ไหน แล้วดูมันร้องโหยหวน หรือใต้เตียง ใต้เตียงหรือเปล่า นี่เหนื่อยนะว้าย อ้าว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใต้เตียงได้ไหมอะ ไอ้ โอ๊ย ขนลุกเลยอะ ทำไมอะต้องไปซ่อนที่ไหนเหรอ วนอยู่อย่างเงี้ยนะตายห่านแมป ทำไมซ่อนที่ไหนก็ตายวะ มันสุ่มหรือเปล่าหรือเราโชคร้ายมาก หรือว่ายังไง แอมไม่เข้าใจอ่ะ นี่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 ฉันต้องหนีเธอไปอีกเมื่อไร เมื่อไรเธอจะพอกันนะ เมื่อไหร่เธอจะพอกันนะ เฮ้ย ลาก่อน ดูดิใช่ไหมเนี่ย โอ้ยมันใช่ไหมเนี่ย คือตอนนี้มีในหัวมีที่นึงนะคะ ถ้าตรงนี้ไม่ใช่เดี๋ยวจะลองไปตรงนั้นดู แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเข้าได้หรือเปล่านะ โดนเปิดแน่เลย นั่นไง อะไรนักหนาเนี่ย ดูมัน รู้สึกว่า ไม่แน่ใจด้วยห้องไหน เออ ฉันเกลียดแกไอพี่บ้า โอ้ย อุ้ย มันก็ไม่ใช่ห้องนี้อะห้องไหนวะ เออ ห้องไหน โดนผีไล่ตุ๋ยมา โอ้ย ขอไปเดินดูแบบ เฮ้ย มันต้องห้องไหนอ่ะ มันคงไม่ใช่อันนี้อ่ะเนาะ โอ้ย มันต้องห้องไหนอ่ะ โอ้ย อันนี้แบบวะ เดี๋ยวลองห้องนี้ดูนะคะ ห้องแรก ห้องแรก เฮ้ย ไม่เข้าไปในเตาผิงก็หมดเรื่อง มา มันจะเข้าไปได้ไหมเนี่ย โอ้ยโอ้ย ไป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 โอ้โหดูมันสไลด์มา เราเข้าไปซ่อนในนี้ เออ อืม น่าจะรอดแล้วแหละ ถ้าไม่รอดก็ไม่รู้แล้วล่ะนะเนี่ย ไม่มี อย่า อย่านะมือ มือ เอาเฮ้ย What the แล้วฉันต้องทำ ทำอย่าง ไงเนี่ย ไปยังไงอะทำไมไปที่ไหนก็ตายอะ ทำไมอะทำไมอะ มันยังไงอะหรือมันเป็นบั๊กหรือเปล่า มันยังมีที่ไหนให้ซ่อนได้อีกเหรอ ฮะ มันยังไงเนี่ยฮะ หรือว่าไม่ต้องซ่อน อะไรอะ ทำไมอะ มันหมายความว่าจะได้อะ มันยังไงกันล่ะนี้ หรือมาเก็บมาซ่อนตัวฉันเก็บเสื้อผ้า ฉันเก็บเสื้อผ้าแล้วซ่อนได้ด้วยเหรอ มันไม่ใช่ตู้นะ ได้ได้ลองดูก็ได้ มาเลยมา ฉันเก็บเสื้อผ้าใช่ไหม จะลองมาที่สุดท้ายแล้วนะมันนั้น จะพักไปดูคนอื่นแล้ว นิวคุงผ่านไงวะ นิวคุงคราวนี้ด้วยพลังของนิวคุงได้โปรดช่วยปีด้วย โอ้ย หนีจนเหนื่อยอ่ะหนีหนีเหนื่อยมากอ่ะ โอเคห้องไหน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  เอาเฮ้ยไม่ได้อ่ะ แสดงว่าไม่ใช่นะงั้นเดี๋ยวคลิปมานะ โอเคเริ่มกันต่อเลยนะคะ เฮ้ย หลังจากที่ เราจะต้องหนีผีกันอีกรอบหนึ่ง ซึ่งเรารู้สึกว่าจะไปกันมาหมดทุกห้องแล้ว ไม่น่าจะต้องหนีแล้วก็วิ่งจรูด กิฟก็ได้สังเกตว่า มีอยู่ห้องหนึ่งที่เรายังไม่ได้ไป อีห้องบ้านี่ ปลดล็อกประตูปลดล็อกประตูปลดล็อกประตู ปลดล็อกประตูอะไรตอนนี้วะ ที่ฉันยังไม่เคยเข้ามาเหรอเนี่ย อืม อืม ไม่รอดไม่รู้ยังไงแล้วนะไม่รอดเป็นบั๊กแล้วนะ ถ้าไม่รอดนี่เป็นบั๊กเลยนะเนี่ยไม่มีทางจะไปไหนแล้วนะเนี่ย กินน้ำย้อมใจแป๊บแป๊บซี่ดีที่สุด ชอบไม่ชอบต้องใส่ อืม เอาเฮ้ยรอดแล้วอะ ฮะ อ่ะกำ อ๋อร้องไห้ อ๋อไอรีนร้องไห้นะคะ ทำไมกันนะ ทำไมต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วย ฉันอยากกลับบ้านไม่อยากอยู่ที่นี่ต่อไปแล้ว อย่า อย่าจะร้องไห้แทน เห็นนี้อยู่เสียงก็ขาดหาย ว่าแต่ อ้าวร้องไห้เสร็จแล้วเหรอลูก ว่าแต่อเล็ก คริสติน ฉันจะไม่กลับจนกว่าจะเจอสองคนนั่น เอ้ย แต่ว่าไม่ใช่ว่าแต่กำ กำกำโทษ นี่มันกุญแจนี่ พบกุญแจห้องตุ๊กตา โอ้ย ฆ่าฉัน ฆ่าฉันให้ตายดีกว่า ดื้อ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  นี่จะเข้าไปอ่านไม่ได้อะบันทึกอะ กินกาแฟได้ไหม ห้องแม่งใหญ่ชิบหาย ฉันเก็บของเบตเตอร์เลต กุญแจห้องตุ๊กตา เฮ้ย ไม่อยากออกไปเลย อุ้ยชิบหาย ไอ้ลูคัส ไอ้บ้า แม่งจะโผล่มาตรงหน้า ตกใจ นายดูสีหน้าไม่ค่อยดีเลยนะ ฉันไม่เป็นไรหรอก เออนี่ เธอเจอกุญแจดอกนั้น อะไร เอ้ยไม่ใช่พูดผิด เออนี่ ฉันเจอกุญแจดอกนี้ ไม่รู้เหมือนกันว่า กุญแจห้องไหน ได้รับกุญแจอะไรสักอย่างมานะคะ ดูตาเธอแดงๆนะ ร้องไห้เหรอ เออเปล่า ฉันแค่ขยี้ตานะ ดูนายเหนื่อยๆนะ ฉันว่านายน่าจะลงไปพัก ตั้งพักสักหน่อย ผัดกัน ผัดกันพักนะคะ อ้าว บางทีเราควรจะแจ้งตำรวจนะ ฉันเองก็คิดแบบนั้น แต่ที่นี่ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์เลย นั่นสินะ ดูเหมือนว่าที่นี่จะไม่มีโทรศัพท์บ้านด้วย จะว่าไปก็ไม่มีโทรทัศน์ด้วยนะเนี่ย จะขอความช่วยเหลือ คงจะต้องเดิน ลงเขาไปเกือบเกือบสามสิบนาที มันน่าจะดีกว่าอยู่ที่นี่เฉยๆนะ อ่า แต่ว่า สภาพนายตอนนี้คงจะเดินนานขนาดนั้นไม่ไหวหรอกนะ ฉันไม่เป็นไรหรอกนะ เธอไม่ต้องเป็นห่วงหรอก อ้าว คุณเดวิด เดวิดบทไม่มา ผมนึกว่าพวกคุณกลับไปแล้วเสียอีก เดินดุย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 ทำไมเวลาเดินต้องโยกเอว ใส่สะโพกโยกย้าย พวกคุณสีหน้าไม่ดีเลยนะ เกิดอะไรขึ้นเหรอครับ แล้วก็เล่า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  อืม นี่ก็สามทุ่มกว่าแล้ว ลงเขาตอนนี้คงจะลำบากนะครับ ถ้าพวกเขาไม่ได้อยู่ในบ้าน บางทีอาจจะหลงอยู่ในป่าหลังบ้าน ผมจะพยายามไปหาแถวนั้นนะครับ แต่มันมืดมาก แล้วก็รกมาก ที่จริงผมก็ไม่คิดว่าจะมีใครเข้าไปแถวนั้นนะครับ แต่ยังไงก็จะลองหาดูก่อนนะครับ ผมขอไปด้วย ขอผมขอไปช่วยหาด้วยนะครับ ไอรีน เธอลองหารอบๆบ้านดูอีกทีนะ ฉันกับคุณเดวิดจะออกไปที่ป่าหลังบ้าน นายจะดีเหรอ เอออืม แล้วก็ทิ้งผู้หญิงไว้ในบ้านกับผีวิ่งไล่คัน คันเร็วเนี่ยนะ ตู้เก็บของว่างเปล่า แต่เรารู้แต่คิดรู้สึกว่า เผลอมากดตรงนี้แล้วแม่เอ้ยไม่อยากดูหน้าแม่แล้วไม่หลอน โอ้ย ไป อ้าวปลดล็อกประตูเฉย อ๋อ ชิบหายแล้วค่ะ หนูไม่อยากรู้ ว่ามันเป็นทางนี้ ไม่สามารถเปิด ฮะ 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 ประตูล็อก แปลว่าเราต้องไปหากุญแจมาเปิดตรงนี้ปะ แต่เราแค่ปลดล็อกตรงนี้มาแล้ว ใช่ไหมตรงนี้ไปไม่ได้ใช่ไหม โอเค นี่ไปไม่ได้เนาะ โอเค ไม่น่ามีอะไรในนี้ ไม่น่ามีอะไรในนี้ด้วย ไม่มีใช่ไหมจ๊ะ เฮ้ย หนีผีมันช่างยาวนานเหลือเกินอ่ะ แล้วต้องไปไหนต่อ ต้องทำอย่างไรต่อ โอ้ย ต้องหา <laughs> ฉันไม่อยากหา ไม่มีอะไรในนี้ โอเค นี่ก็ปลดล็อกหมดแล้วมั้งเนี่ย โอ้ย นั่นไปห้องฝั่งขวาแล้วกัน คราวที่แล้วมันไปไม่ได้นะคะ เราก็ลองไปดูห้องฝั่งขวาดูว่ามันยังไงกันแน่ เฮ้ย ปลดล็อกประตูนั่นไง ตุ๊กตาจ๋า ตุ๊กตาหมีสีเหลือง ตุ๊กตาหมีสีแดง ตุ๊กตาหมีสีฟ้า ตุ๊ก หืม นี่คงจะเป็นของขวัญจากคุณเดวิดที่เขียนไว้ในไดอารี่สินะ อ๋อ เอ๊ะ ตรงใต้คอของตุ๊กตามีช่องเล็กๆอยู่ด้วย ได้อะไร กุญแจปะ อ้าว มันมีม้วนกระดาษเล็กๆอยู่ในหัวตุ๊กตาหมีด้วย ขอบคุณนะสำหรับ ต้น Forget Me Not ผมจะดูเอาผู้ชายเหรอ แป๊ว ลืมดูว่ามันเดวิด เอาใหม่ใหม่ใหม่ ขอบคุณนะสำหรับต้น Forget Me Not มี not มี not เปล่าวะ มันทอทหารนะน่าจะมี not นะคะ ผมจะดูแลมันให้ดีที่สุด และผมจะดูแล อะไรเนี่ย คุณ คุณแล ดูแลคุณแลตลอดไปฮะ เดวิด หรือว่า หรือว่าตุ๊กตา เอ๊ะ <laughs> หรือว่าคุณเดวิดกับคุณแอนนา Forget me not อืม ก็ไปที่ต้นนก ไปที่ไอ้นั่นใช่ไหมล่ะ เอ่อ พอจะรู้อยู่นะคะว่า อุ้ย ไอ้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 ด้าน ด้านขวา เดี๋ยวนะ โอเค ไม่มีอะไร ต้น Forget me not Forget มันคืออะไรกันแน่วะ ถ้าจำไม่ผิดตรงนี้ปะถ้าจำเออ ผิดผิดผิด ถ้าจำไม่ผิดสุดท้ายก็ผิดนะคะ เอ Forget me not พุ่มชบา เนี่ย อ้าว แต่มันทอทหารกับตอเต่าอ่ะ มันไม่ใช่อ่ะ มีอะไรบางอย่างอยู่ที่โคนต้น ทำไมตอนแรกจะถึงไม่เห็นนะ พบกุญแจห้องพ่อบ้าน พ่อบ้าน อาจจะเป็นไฮยาเตะ save save ก่อน ห้องพ่อบ้านมันอยู่ไหนคะปลดล็อกประตู โหบังเอิญ ดีนะเมื่อกี้เราไม่เดินวนหาที่อื่นก่อน ห้องครัว เอ้ยไม่ใช่ห้องครัว ห้องครัวจะพูดไปได้ยังไงว่าห้องครัววะแม่ง ตู้เก็บของเบตเตอร์เลตเจอ พบเศษมีด ใบมีดโกน ใบมีดโกน รู้แล้วไปใช้กับอะไร เอกสารประวัติการศึกษา นี่มันประวัติการศึกษาของคุณเดวิดเหรอ เอ๊ะ เขาเรียนจบหมอมาเหรอเนี่ย ฉันก็อ่านไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกนะ แต่เขาไม่ใช่แค่พ่อบ้านแน่ๆไดอารี่ อ้าว อ่านได้แฮะ ดูเหมือนจะเป็นไดอารี่ของคุณเดวิด ทำไมตัวเรามันมารยาททรามอย่างนี้วะ อ่านไดอารี่ของชาวบ้านเขาเฉยเลย สิบสี่กันยายน ผมดูแลต้น Forget Me Not อย่างดี ตามที่ได้สัญญาไว้แล้วนะครับ เวลามันผ่านไปเร็วเหลือเกิน อีกไม่นานนางฟ้าของผมก็จะเติบโตขึ้น อีกปีนึงแล้ว ผมเตรียมของขวัญเป็นเซตตุ๊กตากระต่ายสีสี่ตัว หวังว่าคุณจะชอบนะ สามตุลาคม นางฟ้าของผม ดูเหมือนจะตื่นเต้นกับวันเกิดที่จะมาถึงนี้มากๆ ผมเองก็อดใจรอแทบไม่ไหวแล้ว แปดตุลาคม นางฟ้าของผม คุณล้มลงในอ้อมกอดของผม สีหน้าของคุณดูทรมานมาก ทำไมคุณไม่บอกผม ทั้งๆที่คุณต้องอดทนขนาดนี้ แต่ผมกลับไม่รู้เรื่องอะไรเลย ได้โปรด ตื่นขึ้นมาสิ นางฟ้าของผม ผม ผม สิบเอ็ด ตุลาคม พอกันสักที ผมจะไม่รอความหวังจากโรงพยาบาลอีกต่อไปแล้ว ก็เลยเรียนหมอเหรอ ผมได้มาแล้ว หัวใจดวงใหม่สำหรับคุณ คุณจะไม่ต้องเจ็บปวดทรมาน ปวดอีกต่อไป เฮ้ย อย่าบอกนะว่า อ๋อ ที่พอจะไปตีไปต่อเรื่องได้แล้วนะคะ ถ้าเดาไม่ผิด อีพ่อบ้านนี่ <laughs> มันจะต้องเป็นฆาตกรแน่นอนเลย คือ เดาจากตรงนี้เลยนะ ขอสันนิษฐานเลยนะ จะได้นักสืบ นักสืบกิ๊บขอสันนิษฐานว่า อีพ่อบ้านนี่มันจะต้องไป คือคุณหนู เรียก เรียกคุณหนูบ้านนี้ใช่ไหม ว่านางฟ้าของผม <laughs> แล้วก็ไม่ ในเนื่องจากที่ว่า เออ คน อะไรอะ หัวใจบริจาคหัวใจไม่เพียงพอ มีไม่พอใช่ไหม ก็เลยไม่มีคนบริจาคหัวใจให้ มันก็เลยไปจับคนมาแบบทำการชำแหละว่ามีนั่นน่ะ ไอ้ ไอ้ ไอ้กล่องผ่าตัด ไอ้เครื่องมือแพทย์ตรงห้องนู้นน่ะ เออ ก็ผ่าตัดเอาหัวใจมาแน่ๆเลย ใช่ไหม หรือว่าคดีนั่น ไม่ใช่หรือว่าล่ะ ทำไมคุณถึงไม่ตื่นขึ้นมาล่ะ ได้โปรด ตื่นขึ้นมาสิครับ จะให้ ผมทำอะไรก็ยอม ได้โปรด กลับมาอยู่กับผม ได้โปรด ให้ผมได้เห็นรอยยิ้มของคุณอีกครั้ง คุณเจสันฝากให้ผมดูแลคุณครับ ผมจะดูแลคุณเอง ผมจะรักษาคุณ ผมจะรอวันที่คุณตื่นขึ้นมาอีกครั้ง วันนี้ก็ยังเหมือนเดิม คุณคงกำลังพักผ่อนอยู่สินะครับ คุณตื่นมาเมื่อไหร่ผมจะพาคุณไปชมสวนดอกไม้ที่คุณชอบนะ เอ๊ะ อันนี้มีกุญแจอยู่ที่หน้านี้ด้วย กุญแจ กุญแจ กุญแจเปื้อนดินเหรอ ไดอารี่ล่าสุดนี้มีเขียนเมื่อ เออ ไดอารี่ล่าสุดนี้เขียนเมื่อสัปดาห์ก่อนนี่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ อีกไม่กี่วันผมจะได้หัวใจดวงใหม่สำหรับคุณแล้วนะครับ อดทนรออีกนิดนึงนะ นางฟ้าของผม หัวใจดวงใหม่งั้นเหรอ หรือว่าคุณเดวิดหมายถึงพวกเราอะ ไม่นะ ลูคัสเอาไปกับคุณเดวิด ฉันต้องไปตามหาเขา โอ้ my god มันมันใกล้จะจบหรือยังนะ เดี๋ยวนะ ใกล้จะจบยังวะ เออสามสิบเจ็ด น่าจะ ถ้ารวมกับตอนที่วิ่งหนีไปแล้วตายเอาตายเอาน่าจะครบยี่สิบกว่านาทีแล้วนะคะงั้นกิ๊บขอตัดเป็นสาม part แล้วนะเกมเนี้ย เกมนี้ขอเล่นเป็นสาม part นะ อย่างที่บอกใน part แรกนะคะพอดีต้องตุนคลิปไว้นะ ตุนคลิปไว้ ขอโทษน้องด้วยนะคะ โอเคแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ตอนนี้ก็ไปก่อนละ บ๊ายบาย
Make the track play.